สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Kinraidee นะคะ จะพาเพื่อนๆทำเมนูลาเต้เย็นค่ะ จากผงเนสกาแฟค่ะ วัตถุดิบหลักๆของเราวันนี้นะคะ ได้แก่ ผงเนสกาแฟค่ะ นมข้นค่ะ นมพองค่ะ นมสดค่ะ คอฟฟี่เมทค่ะ แล้วก็น้ำร้อนค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วเราเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ผงเนสกาแฟค่ะ 3 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเติมน้ำร้อนนะคะ 80 ml ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่ผงคอฟฟี่เมทค่ะ 2 ช้อนชา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะใส่นมข้นค่ะ 30 ml ค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ใส่นมพองค่ะ 30 ml ค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่นมสดค่ะ 20 ml ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เทใส่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ปิดฝาค่ะ พร้อมทานได้แล้วค่ะ ลาเต้เย็นค่ะ จากผงเนสกาแฟค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบฟองนมนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ